20 เมนูอาหารเย็นลดน้ำหนักไม่เกิน 200 แคลอรี่ อิ่มแบบไม่อ้วน จัดมื้อเย็นเบาๆสไตล์คนลดน้ำหนัก ผอมได้ไม่ต้องอด แค่เลือกกินนิดหน่อยก็ลดความอ้วนได้แล้วนะคะ เมนูอาหารเย็นเบาๆให้พลังงานไม่เกิน 200 กิโลแคลอรี่ วันนี้ช่อง KK Channel นำมาฝากทุกๆท่านกันนะคะ 20 เมนูอาหารแคลต่ำ คนที่ลดความอ้วนหรือไม่อ้วนแต่ต้องการคุมน้ำหนักก็จัดได้ตามสบาย แถมบางเมนูยังเสริมออปชั่นได้นิดหน่อยด้วยนะจ๊ะ มื้อเย็นนี้อิ่มอร่อยแบบสบายๆ ไม่ต้องห่วงน้ำหนักขึ้นเลย เมนูที่ 1 ส้มตำ ส้มตำ 1 จานให้พลังงานประมาณ 120 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าอยากให้แคลต่ำกว่านี้อีกนิด บอกแม่ค้าว่าไม่ใส่ปู ไม่ใส่ถั่วลิสง ลดหวาน ลดเค็มด้วยก็ดี และจะดียิ่งขึ้นหากกินแกล้มกับผักสดๆให้มากกว่าปกติ เพื่อให้ร่างกายได้ไฟเบอร์แบบจัดเต็ม อิ่มอยู่ท้องแบบไม่อ้วนแน่ๆ เมนูที่ 2 น้ำพริกปลาทู เมนูนี้ให้พลังงานประมาณ 77 กิโลแคลอรี่ สามารถกินคู่กับข้าวสวย 1 ทัพพี ข้าวสวย 1 ทัพพีให้พลังงานประมาณ 80 กิโลแคลอรี่ หรือเลือกกินคู่กับไข่ต้ม 1 ฟอง ไข่ต้ม 1 ฟองให้พลังงานประมาณ 75-80 กิโลแคลอรี่ก็ได้ ยังไงก็ไม่เกิน 200 แคล และน้ำพริกปลาทูยังเป็นเมนูแคลเซียมสูง และหากกินกับผักด้วยก็จะได้ไฟเบอร์และวิตามินเพิ่มอีกหลายตัวทีเดียวนะคะ 3. น้ำพริกหนุ่ม มาต่อกันที่น้ำพริกหนุ่ม ให้พลังงานประมาณ 18 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 ช้อนโต๊ะ สำหรับอาหารเย็น 1 มื้ออาจกินน้ำพริกหนุ่มได้ไม่เกิน 3-4 ช้อนโต๊ะ ให้พลังงานประมาณ 54-72 กิโลแคลอรี่ คู่กับข้าวสวย 1 ทัพพี เสริมด้วยผักสด ผักต้ม หรือจะเพิ่มไข่ต้มสักครึ่งฟองก็ได้ ไข่ต้มครึ่งฟองให้พลังงานประมาณ 35-40 กิโลแคลอรี่ โดยเมนูนี้จะให้วิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระจากสมุนไพรทั้งหลายในน้ำพริก ได้สารแคปไซซินที่มีฤทธิ์ลดอาการปวด และไฟเบอร์จากผักอีกพอสมควรนะคะ เมนูต่อไปเมนูที่ 4 ลาบเต้าหู้ไก่สับ เมนูสุดจะ healthy จานนี้ให้พลังงานไม่เกิน 200 กิโลแคลอรี่ เพราะอยู่ที่ 189 กิโลแคลอรี่ โดยประมาณและยังอุดมไปด้วยใยอาหารแคลเซียม และโปรตีนจากทั้งเต้าหู้และก็ไก่นะคะ เมนูที่ 5 เมนูลาบปลาดุก เมนูนี้ให้พลังงานประมาณ 167 กิโลแคลอรี่ จัดเป็นเมนูอาหารเย็นลดน้ำหนักที่แท้ทรู เพราะมีไขมันต่ำ ย่อยง่าย ให้โปรตีนคุณภาพดี อีกทั้งในเนื้อปลาดุกยังประกอบไปด้วยกรดไขมันชนิดดีที่ช่วยลดไขมันในเลือด พร้อมทั้งป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด กินปลาเป็นประจำนอกจากจะฉลาดแล้ว ยังลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยนะคะ เมนูที่ 6 เมนูไก่ย่าง ใช้ส่วนของอกสะโพกและก็ไม่ติดหนังของไก่นะคะ ไก่เป็นพันธมิตรที่ดีของคนลดน้ำหนัก เพราะไก่มีไขมันต่ำ โปรตีนสูง อย่างอกไก่ย่างลอกหนังหรือสะโพกไก่ย่างลอกหนัง 1 ชิ้น จะให้พลังงานเพียง 160 กิโลแคลอรี่ สามารถกินกับผักสดแกล้มได้ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อิ่มเบาๆ แต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ เมนูต่อไปเมนูที่ 7 เมนูสลัดผักสด ถ้าอยากได้ไฟเบอร์และวิตามินหลายๆตัว จะสลัดผักเป็นมื้อเย็นไปเลย โดยสลัดผักสด 1 ถ้วยตวงให้พลังงานประมาณ 110 กิโลแคลอรี่ นั่นแปลว่าจานนี้สามารถเติมอกไก่ฉีกหรือไข่ต้มเพิ่มเติมได้นิดหน่อย แต่อย่าใส่น้ำสลัดเยอะเกินไป ไม่งั้นแคลอรี่อาจเกิน 200 เอานะจ๊ะ เมนูต่อไปนะคะ เมนูสลัดทูน่าสำหรับคนที่อยากเน้นโปรตีน เลือกกินสลัดทูน่าก็ได้ เมนูนี้ให้พลังงานเบาๆแค่ 140 กิโลแคลอรี่ มีโปรตีนคุณภาพดีจากปลา มีกรดไขมันดีที่ช่วยลดไขมันเลวในร่างกายได้ และแน่นอนว่ากินปลาก็จะได้ DHA สารอาหารบำรุงเซลล์สมอง แต่ถ้าอยากได้สารอาหารเพิ่มอีกหน่อย แนะนำให้กินคู่กับไข่ต้มสักครึ่งฟองก็ได้ จานนี้ถ้วยนี้ยังคุมพลังงานได้ไม่เกิน 200 แคลเหมือนเดิมนะคะ เมนูยำถั่วพูเมนูต่อไป จัดเป็นเมนูอาหารที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพแบบเต็ม10ไม่มีหัก เพราะไฟเบอร์เยอะ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กจากกุ้งแห้งในเครื่องยำก็มีให้ ที่สำคัญนะคะ ยำถั่วพูเป็นเมนูแคลต่ำแค่ 110 กิโลแคลอรี่เท่านั้น และจะดีมากหากยำแบบไม่ใส่กะทิ จะได้ลดไขมันลงไปอีกนะคะ เมนูต่อไปเมนูยำวุ้นเส้น เอาใจสายยำกันอีกหนึ่งเมนูลดน้ำหนัก จานนี้ให้พลังงานประมาณ 120 กิโลแคลอรี่ สามารถกินแทนข้าวได้ หรือจะเสริมผักสดเพิ่มไฟเบอร์ไปอีกนิดก็ได้เหมือนกัน แต่เวลากินยำอยากเตือนให้ระวังรสเค็ม ผงชูรสและน้ำเชื่อมที่มากับน้ำยำสักหน่อยนะจ๊ะ หากลดทอนได้กินแบบรสชาติกลางๆ ไม่จัดเกินไป ก็จะดีต่อสุขภาพและการลดน้ำหนักมากขึ้นนั่นเอง เมนูที่ 11 นะคะ เมนูแกงเลียง แกงเลียงมีผักอยู่หลายชนิดมากๆ และยังมีสมุนไพรในเครื่องแกงอีกหลายตัวเช่น พริกไทยที่ช่วยดับกลิ่นคาว มีน้ำมันหอมระเหยแก้อาการปวดหลัง มีหอมแดงช่วยขับลม มีใบแมงลักขับเหงื่อขับลมแก้ไอ มีฟักทองให้วิตามินเอสูง มีตำลึงให้ธาตุเหล็กแคลเซียมและฟอสฟอรัส ประโยชน์อัดแน่นๆมากๆ แถมยังให้พลังงานเพียง 98 กิโลแคลอรี่เท่านั้น จะซดร้อนๆให้คล่องคอ หรือจะกินกับข้าวสวย1ทัพพีให้อยู่อิ่มท้องแบบสบายก็ได้นะจ๊ะ เมนูที่ 12 เมนูแกงส้มผักรวม เมนูนี้ให้พลังงานประมาณ 120 กิโลแคลอรี่ ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารแคลต่ำแล้วก็ยังเป็นอาหารแคลเซียมสูงด้วยนะจ๊ะ เพราะมีทั้งผักกระเฉดดอกแคที่เป็นผักแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน มีเส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่าย ส่วนเครื่องแกงก็ยังอุดมไปด้วยพริกแห้ง หอมแดงที่มีสรรพคุณช่วยขับลม และถ้าใส่ปลาหรือกุ้งเพิ่มไปสักนิดก็จะได้โปรตีนและวิตามินเพิ่มอีกด้วยนะคะ เมนูต่อไปเมนูที่ 13 เมนูเกี๊ยวน้ำ อาหารจานเดียวง่ายๆอย่างเกี๊ยวน้ำให้พลังงานประมาณ 141 กิโลแคลอรี่ แต่หากอยากลดแคลลงอีกหน่อย อาจจะเปลี่ยนจากไส้หมูสับเป็นไก่สับ หรือเลือกกินเกี๊ยวกุ้งแทนได้ ลดโซเดียมลงไปอีกด้วยโดยการไม่ปรุง ลดไขมันอีกหน่อยด้วยการไม่ใส่กระเทียมเจียว และเพิ่มไฟเบอร์ด้วยการใส่ผักเยอะๆ เมนูนี้ก็อร่อยแบบ healthy ได้อีกด้วยนะคะ เมนูต่อไปเมนูเกาเหลาเนื้อตุ๋น ในวันที่ไม่มีเวลาทำอาหาร ไปสั่งเกาเหลาเนื้อตุ๋นมากินแบบมื้อเย็นแบบแคลต่ำก็ได้ เพราะเมนูนี้ให้พลังงานประมาณ 149 กิโลแคลอรี่ แต่เราลดพลังงานได้อีกโดยการบอกแม่ค้าว่าไม่ใส่กระเทียมเจียวขอผักเยอะๆ และไม่ต้องปรุงรสนั่นเองนะจ๊ะ เมนูที่ 15 เมนูซุกี้น้ำ ซุกี้น้ำ 1 ชามให้พลังงานประมาณ 221 กิโลแคลอรี่ แต่เราลดให้เหลือ 200 กิโลแคลได้ ด้วยการเปลี่ยนเนื้อสัตว์จากหมูเป็นอกไก่ล้วน ใส่วุ้นเส้นให้น้อยลง หรือเลือกกินเกาเหลาสุกี้ที่ใส่แต่ผักล้วนๆ ไม่เส้น ไม่เนื้อสัตว์ไปเลย ที่สำคัญอย่ากินน้ำจิ้มเยอะ และอย่าซดน้ำจนหมดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวร่างกายจะบวมน้ำจากโซเดียมเอาได้นะ เมนูที่ 16 เมนูต้มยำทะเลน้ำใส อีกหนึ่งเมนูแซ่บๆที่ไขมันน้อยให้พลังงานต่ำประมาณ 170 กิโลแคลอรี่ มีวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระจากเครื่องต้มยำและอาหารทะเล โดยเราสามารถตัดทอนพลังงานจากเมนูนี้ลงได้อีก เพียงเปลี่ยนเนื้อปลาหมึกเป็นเนื้อปลา แต่ระวังอย่ากินจนหมดชามหรือซดน้ำจนเกลี้ยง เพราะโซเดียมค่อนข้างเยอะตัวจะบวมน้ำเอาได้นะจ๊ะ เมนูที่ 17 เมนูต้มส้มปลาทูสด ถ้วยนี้ใส่ปลาทู1ตัวขนาดกำลังเหมาะ ดับคาวปลาทูด้วยสมุนไพรต้มยำอย่างหอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยพริกสด มะนาว น้ำปลาเล็กน้อย เสร็จแล้วตักมากินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ1ทัพพี บวกกับแคลอรี่ของต้มส้มปลาทูสดที่ราวๆ67 กิโลแคลอรี่ เมนูนี้ก็ยังจัดเป็นอาหารลดน้ำหนักไม่เกิน 200 แคล และยังเป็นอาหารย่อยง่าย ได้โปรตีนจากปลาทู ได้กรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และยังได้สารต้านอนุมูลอิสระจากบรรดาสมุนไพรในเครื่องต้มยำได้อีกด้วยนะคะ เมนูต่อไปเมนูที่ 18 เมนูปลาเผา ปลาเผาให้พลังงานประมาณ 150 กิโลแคลอรี่ เมนูนี้สามารถกินหมี่ลวกหรือเส้นขนมจีนที่แถมมากับชุดปลาเผาได้นิดหน่อย แต่กินผักสดได้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ และขออีกอย่างว่าพยายามจิ้มน้ำจิ้มให้น้อยเพื่อลดโซเดียมไปในตัวนะจ๊ะ เมนู 19 เมนูปลากระพงนึ่ง มีปลาเผาแล้วต้องมีเมนูปลานึ่ง จานนี้ให้พลังงานเบาๆแค่ 107 กิโลแคลอรี่ กินคู่กับข้าวสวย 1 ทัพพี จัดเป็นเมนูสุขภาพที่ให้พลังงานต่ำ ไขมันจากเนื้อปลาก็ต่ำย่อยง่าย ในเนื้อปลายังมีกรดไขมันจำเป็นต่อร่างกายถึง 2 ชนิดคือ กรดไขมัน EPA และกรดไขมัน DHA ช่วยลดไขมันเลวในร่างกาย ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด และมีส่วนช่วยบำรุงเซลล์สมองได้ด้วยนะคะ เมนูสุดท้าย เมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่อง เมนูไข่ทำง่ายอร่อยและได้ประโยชน์เยอะอย่างไข่ตุ๋นทรงเครื่องถ้วยนี้ให้พลังงานประมาณ 160 กิโลแคลอรี่ขึ้นอยู่กับปริมาณเครื่องที่ใส่ เพราะนอกจากจะใส่ไข่ไก่1ฟอง ไข่ไก่1ฟอง มีพลังงานประมาณ 75-80 กิโลแคลอรี่แล้ว บางคนอาจจะใส่เนื้อสัตว์อย่างหมูสับ กุ้งสับ หรือปูอัดพร้อมด้วยผักอย่างแครอท หอมใหญ่หรือต้นหอมลงไปด้วย นับเป็นเมนูที่อัดแน่นไปด้วยโปรตีนคุณภาพดีจากไข่ไก่ มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย มีธาตุเหล็กช่วยป้องกันโลหิตจาง มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน นอกจากนี้ในไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน B1 B2 และ B6 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง มีโฟเลต วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และเลซิติน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกาย แต่หากอยากลดน้ำหนักแนะนำว่าให้กินไข่ตุ๋นเป็นอาหารเย็นแบบเพียวๆ ไม่กินคู่กับข้าวนะจ๊ะ เพราะจะได้พลังงานเกิน 200 กิโลแคลอรี่นั่นเอง นอกจากคุมอาหารแล้วก็ควรหาวิธีการออกกำลังกาย หรือขยับร่างกายให้เยอะๆ เช่น เดินให้ได้วันละ 19,000 หรือเดินให้เยอะขึ้นก็ยังดี แล้วอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ นอนหลับให้เพียงพอ และพยายามไม่เครียด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการลดน้ำหนักได้อย่างเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่ยกับช่อง KK Channel ด้วยนะจ๊ะ จะขยันหาสาระดีๆ สาระที่มีประโยชน์มาฝากกันอยู่เสมอๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า